ตอนนั้นลูกไม่ได้ไปไหนไป survey เนี่ยแหละค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
แล้วยังไง
แล้วนี้ยายกุยก็ลงมา แล้วลูกก็ได้กล่าวบอกท่านว่า ในนามของหลวงพ่อเกจิตสาโรในนามมูลนิธิเราอะค่ะ จะนำผู้แสวงบุญมาสร้างบุญบารมีขอพร นะคะ หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าได้ท่านน่ะ จะประทานความอุดมสมบูรณ์ให้
ยายกุยเขามีคุณธรรมมีอัศจรรย์มีฤทธิ์มีเดชด้านไหนอ่ะ
ท่านก็ ยายกุยอะค่ะ เป็นคนที่สร้างวัดในสมัย กรุงศรีอยุธยาค่ะ
อยุธยา
หลวงพ่อเป็นเศรษฐีอะค่ะ
อะไรนะ
เป็นเศรษฐีอะค่ะ
อ๋อเป็นเศรษฐียายกุยเป็นเศรษฐีเหรอ
ใช่สร้างวัดเองได้ค่ะหลวงพ่อ
อ๋อเศรษฐีเราชอบเว้ย
ใช่ยายกุยถึงบอกว่าให้นำเรือมาถวาย
เหรอ
มากล่าวกับท่าน
เหรอ
เรือนั้นน่ะต้องเรือมันเปรียบเสมือนความอุดมสมบูรณ์
อ่าขนอะไรไป
ความอุดมมีมะพร้าวมีกล้วยมีอ้อยมีทุกอย่างในเรือนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่า
หลวงพ่อทีเนี้ยยายกุยก็บอกลูกมาว่าให้นำอย่างนั้นมา แล้วทีเนี้ยลูกไปหามันไม่มีแต่ยายกุยอ่ะพูดเพิ่มอีกว่าให้นำเงินโบราณนะคะหลวงพ่อที่เป็นรูอ่ะใส่มาในซองด้วยแล้วเอาแผ่นทองมาด้วยมีทั้งเงิน
แล้วเธอไปหาเงินโบราณได้ป่ะ
หลวงพ่อทีเนี้ยเมื่อวานลูกไปหานะคะ ลูกก็บอกยายกุยมันไม่ไหวลูกไม่มียายกุยเลยบอกว่า ไปเจออันเนี้ยค่ะ
เหรอ
ยายกุยบอกเอาอันนี้ อันนี้คือมีทั้งเงินทั้งทอง
อ๋อเหรออ๋อยายกุยหามาให้หรอหมดแล้ว
ใช่ค่ะแล้วมีหลวงใช่ค่ะ แล้วมีทั้งหลวงปู่ทวดด้วยยายกุยบอกว่าอันนี้แหละคือสูงสุดแล้ว
เหรอ
และให้เอาแผ่นทองอ่ะ มากราบ หลวงพ่อเจ้าค่ะ ให้หลวงพ่ออธิษฐานจิต ให้หลวงพ่อทำพิธีให้เจ้าค่ะ และยายกุย
นี่จะเดินทางไปเมื่อไหร่
วันที่17นะคะหลวงพ่อ
ที่จะถึงนี่แล้วเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
ไปวัดยายกุยด้วยเหรอ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
กี่ร้อยปีแล้ววัดยายกุย
อุ้ยยายกุยนี่มันเท่าไหร่แม่700แล้วมั้งคะ
600 กว่าปี
600 กว่าปีเหรอ
600 กว่าปีใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ถ้าทางแบบเป็นยาย
เนี่ยค่ะ
เหรอ
ใจดี
ยายกุยมาหาตั้งแต่เราอยู่ในรถซึ่งเราไม่ได้มีแผนจะไปแต่ยายกุยมาพูดในรถเลยค่ะ
ใช่
ยายกุยบอกว่าไง
ให้อะไรนะให้มาเลย
ค่ะ
รออยู่ให้มาให้มาให้มาเลย
แล้วก็เหมือนกับ เตรียมอ่ะ
มาเที่ยวที่วัดฉันบ้างมาไหว้ที่วัด
มารอรับ
ใช่มันทำวันยินดีใช่ก็
ฉันบ้างมาทำพิธีวัดฉันบ้าง
เตรียม
คือ
ข้าวของรอรับ
ฉันรวยเหรอฉันรวยเหรอ
ฉันรวยฉันเตรียมของรับพ่ออ้นพูดว่าที่ยายกุยบอกให้เอาเรือพ่ออ้นบอกว่าเรือสำเภาเหรอโอ้นั่งสันเข่าตบขาเลยค่ะ บอกว่ามึงมาคุยทับกูเหรอ
อ๋อเหรออ๋อยาย
กูยัง
<laughs> มึงจะเอา
กุย
ไม่มีเลย
กูยังไม่มีเลยแล้วมึงมีเหรอ
มึงอัดเยอะให้
อ๋อสำเภามันสำหรับเศรษฐีใหญ่ประเทศชาติ
<laughs> ใช่ใช่ มันสำหรับพระราชวังนะมึงมีเหรอมึงมาคุยทับกูเหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
เหรอยายกุยเป็นนักเลงเหรอ
ใช่นักเลงนักเลงมากเลย
คือเก่งนักเลงค่ะนักเลงค่ะเก่ง
เหรอ ตบอกด้วย
ตบอกเก่งแล้วเขาอยู่วัดเขาดูแลวัดเขาบอกว่าลูกหลานใครจะไปเกิดก็ไปแต่เขาจะดูแลศาสนา
แล้วมีรูปปั้นเขาอยู่ป่ะที่นู่น
มีค่ะ
มีค่ะ
รูปปั้นยายกุยเหรอ
ใช
ใช่
่
ดังเป็นคนดังอยุธยาเหรอ
ก็มันดังเพราะหนังด้วยนะแม่เนาะ
ลูกไม่รู้ แต่คนสมัยรู้จักเพราะว่าเป็นหนังแต่สมัยก่อนนะก็คือเขาก็ดูในละแวกของเขา
เป็นเจ้าแม่
ที่เป็นบุคคลหนึ่งที่สร้างบุญได้สร้างวัดได้อะค่ะหลวงพ่อ
เป็นผู้มีอิทธิพล อ๋อเหรอเหรอ
แม่นิดกับแม่แหม่มถามว่าเอาหมากพลูไหมเอากล้วยไหมมึงไม่ต้องเอามาเอาของกูไปของกูเยอะมึงจะเอาไม้กล้วยอ้อยกูเต็มบ้านเต็มสวนใช่หลวงพ่อคือแบบ
เหรอ กูรวยกว่ามึงเหรอ
เสื้อผ้าก็ไม่เอา
ไม่เอาเลยไม่เอาอะไรเลยแค่ให้เรามาเนี่ยค่ะและท่านก็เลยบอกว่าเมื่อวานท่านบอกลูกเลยว่าเอาแล้วมันไม่มีผลไม้ยายกุยมีแต่เงินแต่ทองท่านเลยบอกไม่เป็นไรให้เอาผลไม้9อย่างตั้งพานก็ได้แล้วท่านจะอธิษฐานจิตให้แต่ว่า
เหรอ
ที่ทานใหญ่แบบนี้เลย
อันนี้ต้องผ่านหลวงพ่อให้หลวงพ่อแปะแผ่นทองให้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อมานั่งแปะทองให้อีก
ใช่
โอ้เป็นพนักงานมันรู้เว้ย
ไม่ท่าน
อางี้ไปแปะมาแล้วเดี๋ยวอธิษฐานให้
โอเค
อ๋อได
ง่าย้ดีง่าย
เจ้าค่ะได้
พวกเธอไปแปะ
ง่ายดีแล้วเนอะ
อ่า
เขาเชิญยายกุยมาแปะเองนั่นแหละ
ได้เจ้าค่ะ โอ้ไม่ยายกุยจะลงมาแจกเองที่วัดเจ้าค่ะ
เออ
อ๋อเหรอเหรอ
เขาจะมาเองเจ้าค่ะหลวงพ่อท่านจะมาเองท่านชอบมีศีลมีธรรมท่านชอบค่ะท่านบอกค่ะ
ดีละดีละ เหรอใช่ยายกุยก็เป็นเทวดาอยู่ข้างบนไง
ใช่เจ้าค่ะ
มันสร้างบารมีเหมือนตะไคร่นั่นแหละ
ใช่เจ้าค่ะ
เขาบอกว่าในหลวงมอบให้เขาก็เลยต้องอยู่
เขา ใช่ คือในหลวงกษัตริย์หามอบให้ดูแลวัดเขาเป็นคนสร้างก็จริงแต่ว่าในหลวงก็คือต้อง
อ๋อเหรอ คือสร้างเสร็จแล้วเป็นของหลวงแต่หลวงบอกว่าไอ้เธอไปดูแลแล้วกัน
มีการ ก็ทั้ง ใช
ให้เธอเป็นผู้มีอำนาจยิ่งใหญ่บริหารจัดการ
่ ใช่เจ้าค่ะ
ยายกุยก็เลยแบบสั่งการได้หมด
ได้ทุกอย่างเลย
เศรษฐีสมัยก่อนนี่เขาต้องได้รับการแต่งตั้งจาก กษัตริย์นะ
ใช่เจ้าค่ะ
อยู่ๆไปบอกว่าอนาถปิณฑิกาเศรษฐีเขาต้องได้รับพูดง่ายได้รับการประทับตาจากกษัตริย์
ค่ะ
นางวิสาขาอุบาสิกาเศรษฐีนี่เขาก็ต้องได้รับไอ้เขาเลยไอ้พวกตำแหน่งอ่ะเศรษฐีเป็นตำแหน่งนะที่กษัตริย์เป็นคนให้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถือเป็นยศถาบรรดาศักดิ์
อืม นี่แล้วท่านชอบใจมากเลยอุ้ย
เศรษฐีกุย
มีพระด้วยท่านบอกเอาให้เอาอันนี้เลยค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
ใช่ค่ะอืม
มันมีปลาตะเพียนด้วยนะแม่
เศรษฐีกุย
ใช่
ปลาตะเพียนด้านข้างอ่ะ
มี หลวงปู่ทวดเจ้าค่ะ
หลวงปู่ทวดก็ดีเด็
ใช่เจ้าค่ะหลวงปู่ทวดนั่งเรือ
เขาหลวงปู่ทวดเขาเคยอยู่ในยุค
ตรงนี้
อยุธยา
อยุธยาเขาดังในอยุธยา
ใช่ ใช่ค่ะ
นั่นแหละ อันละกี่ตังอ่ะ
30 บาท
โอเคโอเคโอเค
เจ้าค่ะ
เราขายเท่าไหร่
ไม่ค่ะ
แจกเฉย
ใช่
แท็กเลย
โอเคอนุโมทนาด้วย
ใน เจ้าค่ะ
อ๋อนี่ลูกทัวร์จะได้ของ
ใช่เจ้าค่ะหลวงพ่อ
โอ้ โหนี่ถือว่าเป็นคนมีบุญนี่หว่า
ใช่เจ้าค่ะทั้งนั้นเลย
ตอนนี้เพิ่มรถตู้ได้ยัง
นะ
เพิ่มรถตู้ได้ยัง
ได้แล้วค่ะ
อ๋อ
ได้แล้วหลวงพ่อมีรถตู้ไปด้วยนะคะประมาณ70คนค่ะหลวงพ่อทั้งหมด
70 คนแล้วเหรอแล้วเธอได้มาครบอ่ะ70อันน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ70อัน
อ๋อโอเคเออ
แต่ 70อันนี้อาจจะหักคนของเราไป ที่ไม่อยู่ในนามคนซื้อใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ๊ย หมด
ชื่อวัดยายกุยเลยเหรอ
นางกุย
ใช่ค่ะหลวงพ่อวัดนางกุยค่ะวัดนางกุย
วัดนางกุยเหรอ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไป search ดูเดี๋ยวนางกุยเขา เป็นเจ้าแม่เศรษฐีในรุ่นเก่าอ่ะ
รูปปั้นแกที่อยู่ตรงอยู่กับพระอ่ะแกบอกอ้วนไปหน่อยคางยาน
เขาปั้นไม่สวยเหรอ
ปั้นแบบว่าคนมีกระตังอ่ะปั้นแบบอวบอุดมสมบูรณ์อ่ะแกบอกไม่สวย
เหรอ คนพูดง่ายเป็นพวกนักเลงหญิงใช่ไหม
ใช่ตบอกป้าบป้าบเลย บอกหมดเลยใครเป็นใคร
เหรอ
ไม่มีดีแต่คน
เขา
เขาบอกด้วยว่านี่คืออะไรอะไร
ใช่
เขาบอกพยากรณ์เลยเหรอ
เขาก็รู้จักลูกหลานแกทั้งหมดแหละ
พวกเธอนี่เหรอ
ใช่ที่ไปนี่มัน
บอกอีนี่มันเคยอยู่กับข้าอย่างนี้เหรอ
ร้าย
หลานเหรอ
ไอเนี่ยร้าย
ร้าย
ลายเหรอก็ไม่ผิดเนี่ย
แม่นิดก็ร้ายแม่วันเป็นไร
ไม่มีใครถาม
คือเขาจะมีบริ